ออกชมพูอ่อนๆนะครับ แต่พอออกกล้องแล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นสีขาวๆนะ แต่จริงๆมันเป็นแบบสีชมพูนมๆอ่ะคุณเหมือนกับ นมชมพูแต่ใส่นมเยอะ แล้วก็แบบว่าเขียมไงเขียมมาน้ำแดงนั่นแหละก็เลยเป็นอย่างนี้นะครับผม
We gotta take a night train to the default city to rock up its fucking ancient walls. We gotta take a night train to the default city to make a stream shut down in reverse. We gotta take, take, take.
สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผมแบงค์ช่อง Bankza Channel ปิ้งเอาหัวใจไปนะครับ วันนี้เราจะมาหวีดเสียงแบบ ARIANA GRANDE Show นะครับ ไม่ใช่แล้วนั่นก็คือ วันนี้ผมจะนำน้ำหอมของ ARIANA GRANDE มารีวิวนะครับ จากที่ผมเคยเกริ่นๆไปแล้วแหละว่า ผมซื้อ box set ตัวนี้นะครับ เป็นน้ำหอมขนาด 7 ml ของ ARIANA GRANDE นะครับผมมันเป็นเซตแบบนี้ซึ่งมีน้ำหอมอยู่ 5 ตัวนะครับผมแต่ว่าถ้าจะให้ผมรีวิวทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็คงจะแบบมันก็เยอะเกินไปแล้วผมก็รู้สึกว่า จากที่สังเกตดูอะผมว่าทุกคนไม่ได้อยากดูแบบการรีวิวที่แบบว่ามันเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยอยากจะแบ่งดูอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่าอ่ะดังนั้นผมจะรีวิวแบบทีละตัวก็แล้วกันนะครับผมโดยที่ 2 ตัวที่ผมจะนำมารีวิวก่อนเพื่อนก็คือตัวนี้ครับออกมาในปี 2015 ที่ชื่อว่า ARI เป็นชื่อของนางนะครับผมแล้วก็อีกอันชื่อว่า SWEET LIKE CANDY ตัวนี้จะออกมาในปี 2016 ครับผมซึ่งแบบคาบเกี่ยวมา 1 ปีนางก็ออกน้ำหอม 1 ตัวพูดง่ายศิลปินหญิงส่วนมากศิลปินหญิงนะจะเป็นอย่างเงี้ยของต่างประเทศนะครับผมถ้าเขามีชื่อเสียงขึ้นมาแล้วล่ะเขามักจะทำแบรนด์ของตัวเองขึ้นมา ซึ่งถ้าเป็นสาวเป็นนักร้องอ่ะผมว่า gen ก่อนหน้านี้ก็จะเป็น Britney Spears ใช่ไหมที่แบบว่าเป็นรุ่นผมอ่ะเป็นรุ่นผมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบว่าผมก็เป็นแฟนคลับ Britney อย่างเงี้ยแต่พอ gen ถัดๆมาในความรู้สึกผมอ่ะที่ผมรู้สึกว่าปิ๊งก็คือ ARIANA GRANDE แล้วนางก็เป็นเหมือนทุกคนนะครับพอถึงจุดหนึ่งก็ทำผลิตภัณฑ์ตัวเองขึ้นมา และมันก็เป็นน้ำหอมนั่นเองนะครับโอเค เราจะมารีวิวทั้ง2กลิ่นนะครับผมว่ามันเป็นยังไงแล้วถ้าแบบว่าสำหรับผมว่าผมชอบตัวไหนมากกันเอาแบบทีละส่วนดีกว่าเนาะแล้วค่อยมารวมกันทีหลังเงี้ยอ่ะสำหรับตัวแรกนะครับ ตัวนี้ชื่อว่า ARI นะครับผมซึ่งก็น่าจะเป็นชื่อเล่นๆของนางชื่อที่คนชอบเรียกกันนะผมซึ่งสำหรับน้ำหอมที่ชื่อ ARI นะครับออกมากับอัลบั้ม My Everything นะครับผมซึ่งมีเพลงดังอย่างเพลง Problem ที่เสียงสูงๆอ่ะอันนั้นอ่ะ คือตัวนี้นะครับออกมาพร้อมกับอัลบั้มนั้น แล้วก็มีเพลงดังอย่างแบบว่ารู้สึกว่า Love Me Harder ที่ผมชอบมากเลยนะ อันนั้นอ่ะชอบมากจริงที่ featuring กับThe Weeknd นะครับผมอ่ะโอเคมันไม่ได้เกี่ยวกัน <laughs> เกี่ยวอะไรกันนะครับผมอ่ะโอเคสำหรับ ARI นะครับตัวแรกออกมาในปี 2015 นะครับ top note เป็นกลิ่นของ Raspberry กลิ่นแพรแล้วก็กลิ่นเกรปฟรุตครับผมส่วน middle note นะครับจะเป็นกลิ่นของ vanilla orchid แล้วก็ Lily of the Valley แล้วก็กลิ่น rose ครับแล้วก็ base note จะเป็นกลิ่นของ Marshmallow กลิ่นมัสแล้วก็ Woody Note นะครับผมคือส่วนมากอะศิลปินออกมาชอบจะทำกลิ่นหวานๆเนาะมีความมัสเมโลมีความหวานอะไรเงี้ยซึ่งโทนกลิ่นของ ARIANA GRANDE ARI นะครับก็จะเป็นแนว sweet แนว fruity แนว powdery อะไรประมาณนี้เป็น citrus เล็กๆ อย่างเงี้ยนะครับผมอ่ะเรามารีวิวกันเลยว่าเป็นยังไงอ่ะดู packaging ก่อน คืออลังการเนาะมีความเวอร์วังแต่ของจิ๋วมันจะเป็นแบบนี้นะครับผม ซึ่งถ้าเป็นขนาดจริงนะครับ ขนาดใหญ่แบบ100 ml อะไรเงี้ยมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับปิ้งอยู่ด้านนี้นะครับไปชมกันมันก็สวยดี ซึ่งแบบผมรู้สึกว่าอะไรเล็กๆของเขาทำออกมาน่ารักดีนะ โอเค เรามาลองดมกันเลยครับว่าเป็นยังไงพิสูจน์กันเลยนะครับโอเค เรามาแจะที่ข้อแขนกันครับ ข้อมือว่าเป็นยังไงนะครับ จริงๆอ่ะผมใช้มาหลายครั้งแล้วแหละ เพื่อที่จะมาพิสูจน์ให้ทุกคนดู เพราะฉะนั้นผมรีวิวไม่ใช่แบบว่ามารีวิวเล่นๆเลยนะ คือต้องใช้จริงอ่ะจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับ1 2 3โอเค ARI นะครับผมมีความรู้สึกว่าสิ่งแรกที่ผมได้จากน้ำหอมกลิ่นนี้ก็คือ ได้กลิ่นที่มีความเป็นเบอร์รี่ครับ เป็นความ fruity เป็นความเบอร์รี่อ่ะแล้วก็มีความหวานๆอยู่ในที ซึ่ง top note อย่างที่บอกครับมันจะมีราสเบอร์รี่มีแพร์มีเกรปฟรุตใช่ไหมครับผม สิ่งต่างๆที่ว่ามามันก็ฟูฟ่องเข้ามาในตอนแรก ซึ่งด้วยโน้ตของมันอ่ะแอบมีความ citrus เล็กๆของเกรปฟรุตนะครับผมแล้วก็กลิ่นแพรที่มีความกังวาน มันก็เลยทำให้กลิ่นแรกก็เลยกลายเป็นกลิ่นของราสเบอร์รี่เป็นกลิ่นเบอร์รี่ที่มีความใสมีความกังวานครับ เป็นกลิ่นที่หอมแบบมีเสน่ห์ยั่วยวนใจเหมือนกันนะอันนี้ผมรู้สึกว่าถ้าคนชอบน้ำหอมสายหวานๆสายฟุ้งๆสายแบบ คือหวานเลยอะน่าจะชอบตัวนี้ครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ พอถัดไปสักระยะหนึ่งน้ำหอมตัวนี้นะครับผมมันก็จะเริ่มมีกลิ่นของความเป็นดอกไม้ขาว แล้วก็จะเริ่มมีกลิ่นของความเป็น กุหลาบเพิ่มขึ้นมา แล้วผมรู้สึกว่ากุหลาบของเขาอ่ะเป็นกุหลาบที่มีความหวานหวานมีความ sweet sweet ครับแล้วก็มีความรู้สึกว่าพอไปสักพักหนึ่งตอนแรกในความ citrus ของมันในความสดชื่นอ่ะ พอมันเริ่มเข้าสู่ระยะ middle note ซึ่งก็ประมาณ 15-30 นาทีหลังจากที่เราฉีดมาครั้งแรกนะครับ หรือพรมสเปรย์หรือแจ๊ะลงไปครั้งแรกเนี่ยกลิ่นมันจะเริ่มคลายความสดชื่นไป แล้วก็มีความหวานเข้ามาแทนที่ครับสำหรับ ARI ตัวแรกนะครับผม ซึ่ง base note ตัวนี้ผมจำได้ว่ากลิ่นเขาจะมีความ หวานมากขึ้นแต่เป็นหวานที่ร่วมกับกลิ่นแป้งครับ ก็เลยทำให้กลิ่นมีความแบบวานิลา มีความหวานหวานมีความถึงมันจะไม่ได้มีโน้ตของความเป็นวานิลานะครับผมแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นมัชเมลโล่เนี่ยมันเป็นกลิ่นของขนมเนาะซึ่งผมรู้สึกว่าไอ้ขนมเหล่านี้มันก็จะมีความผสมวานิลาลงไปอยู่แล้วผมก็เลยทำให้รู้สึกว่ากลิ่นเนี้ยตอนแรกมันมีความ citrus มันมีความสดชื่นมันมีความหวานหวานมาในทีในตอนแรกนะครับผมแล้วหลังจากนั้นมันจะเริ่มสงบลงและความสงบลงมันจะเริ่มเป็นแป้งๆแล้วก็เป็นกลิ่นวานิลา เป็นกลิ่นที่มีความขนมขนมครับผมคือตามสูตรสำเร็จของน้ำหอมของแบบว่าเซเลบต่างๆ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมโอเค เราไปที่ตัวต่อไปกันเลยนะครับ ตัวนี้ชื่อว่า Sweet Like Candy นะครับผม Sweet Like Candy นะครับออกมากับอัลบั้มDangerous Woman ซึ่ง Dangerous Woman เนี่ยออกมาในช่วงน่าจะปี 2016 แล้วครับผม ซึ่งมีเพลงดังอย่างเออเนอะ Side to Side ในแง่นั้นประมาณนะครับผมนี่คือเพลงดังในอัลบั้มนั้น ซึ่งผมมีเพลงหนึ่งที่ผมชอบก็คือเพลง Into You ผมชอบมากเลยเพลงนี้ แล้วก็เพลง Everyday นะครับผมคือจริงๆอัลบั้มนี้เป็นอัลบั้มที่ลงตัวมากสำหรับ ARIANA GRANDE คือต้องบอกนะครับว่า 2 อัลบั้มแรกอ่ะเขาพยายามที่จะให้ ARIANA GRANDE เนี่ยมีความเป็น Mariah Carey สูงมากคือแบบว่าเธอต้องโชว์พลังเสียงนะเธอต้องมีความหวีดนะ ซึ่งหลังๆถามว่า ARIANA GRANDE หวีดไหมนางก็หวีดแต่ว่าการหวีดของนางอ่ะมันเป็นการโชว์ทักษะการร้อง ซึ่งมันก็ไม่มีใครทำได้ทุกคน คือศิลปินอาจจะมีการหวีดได้ แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะหวีดแล้วเพราะเข้าใจไหมครับ ดังนั้น ARIANA เป็นคนที่หวีดแล้วก็เพราะแล้วก็นางก็ยังใช้อันนี้เป็นเอกลักษณ์ แต่ว่าพยายามที่จะหนีความที่หลายคนพยายามยัดเยียดให้นางเป็น Mariah Carey ออกไปก็คือเป็นตัวของตัวเอง ซึ่งอัลบั้ม Dangerous Woman มีเพลงดังเยอะแล้วก็ผมรู้สึกว่า เขาค่อนข้างที่จะแบบอยากจะบอกคนรอบตัวว่าเฮ้ยอย่าเอาฉันไปเปรียบกับใคร ฉันอยากจะเป็นตัวเองเนี่ยแหละคือแนวเพลงของฉันนะครับผมซึ่งก็ทำออกมาได้ดีมากก็ World Tour ก็มีที่ประเทศไทยด้วยนะครับตอนนั้นแต่ว่าผมไม่ได้ไปว่ะเพราะว่ามันชนกับ มันใกล้ๆกับช่วง Britney Spears มา ผมก็เลยต้องเลือกใครสักคนหนึ่งตอนนี้ก็เสียใจมากนะครับ คือแบบอยากเลือกตั้งสองคนแต่ว่าเงินไม่อำนวยเนาะ <laughs> โอเค เรามาดู Sweet Like Candy มันเป็นยังไงนะครับผม โอเค Sweet Like Candy Top Note เป็นกลิ่นของ Blackberry กลิ่นแพรแล้วก็กลิ่นเบอร์กามอตครับผม เฮ้ย มีความเบอร์กามอตเข้ามา ผมรู้สึกว่ากลิ่นเนี้ยมันน่าจะมีความเท่อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม แล้วก็ middle note จะเป็นกลิ่นของ middle note เยอะมากท่านผู้ชม middle note จะเป็นกลิ่นของ whipping cream marshmallow blackcurrant frangipani นะครับผม honeysuckle แล้วก็ jasmine แล้วก็ base note จะเป็นกลิ่นของวานิลาแล้วก็ cashmere wood นะครับผมคือแบบว่า middle note จะเยอะไปไหนนะครับผมเรามาลองดูว่าเป็นประมาณไหนนะครับผม ซึ่งเขาบอกว่ามันกลิ่นแนว sweet กลิ่นวานิลากลิ่น fruity powdery อะไรอย่างเงี้ยครับผมเรามาลองกันดู packaging ก่อน packaging ตัวนี้นะครับจะออกเป็นแนวแบบสีชมพูแสงลดลงเป็นสีแบบออกชมพูอ่อนๆนะครับ แต่พอออกกล้องแล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นสีขาวๆนะ แต่จริงๆมันเป็นแบบสีชมพูนมๆอ่ะคุณเหมือนกับ นมชมพูแต่ใส่นมเยอะ แล้วก็แบบว่าเขียมไงเขียมมาน้ำแดงนั่นแหละก็เลยเป็นอย่างนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวมาลองกลิ่นกันเลยนะครับว่าความมีสาระที่ไม่มีเลยนะคะที่ด้านขวามือนะผมจะแจะอันนี้ไว้ ผมอ่ะมันเริ่มไม่เหลือแล้วอ่ะคว่ำเลยแล้วกัน คือผมอ่ะเคยลองมาแล้ว2กลิ่นน่ะ ผมจะบอกเลยนะว่าผมชอบกลิ่นไหนมากกว่ากัน ด้วยการดมกลิ่นนี้ครับ โอเค สำหรับกลิ่น Sweet Like Candy ผมต้องบอกว่าชื่อกลิ่นมันควรจะสลับกัน ไม่รู้ดิ ผมมีความรู้สึกว่า ARI มีความเป็น candy มากกว่า Sweet Like Candy ตัว Sweet Like Candy ครับ กลิ่นที่เปิดมาเลยนะ เขาจะมีความเป็นแบบแบล็คเบอร์รี่แบบชัดเจนมากร่วมกับกลิ่นแพรและก็เบอร์กามอต ผมมีความรู้สึกว่าโน้ตที่บอกมาทั้งหมดมันออกมาพร้อมๆกันครับ แต่ว่ามันจะรู้สึกถึงความเป็นแบล็คเบอร์รี่ชัดที่สุดนะครับผม ความใสของแพรมันจะมีความกังวานเล็กๆทำให้กลิ่นดูแบบว่าไม่ได้ชวนมึนมากจนเกินไปบางทีถ้ากลิ่นมันหวานแรงเกินไปเราอาจจะมึนหัวได้แต่สำหรับตัวนี้นะครับผมมันค่อนข้างที่จะไม่ได้มึนขนาดนั้นในช่วงแรกๆนะครับ แล้วกลิ่นเบอร์กามอตเนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ชัดเจนเท่าไหร่หรอกคือกลิ่นเบอร์กามอตเนี่ยมันไปรวมตัวกับแบล็คเบอร์รี่แล้วก็มีความใสของแพรมันก็เลยทำให้กลิ่นของแบล็คเบอร์รี่ชนะทุกสิ่งครับก็เลยทำให้กลายเป็นกลิ่นเบอร์รี่ที่มีความหวานแล้วก็ฟุ้งกระจายครับผมหวานหวานใสๆประมาณนั้น แล้วหลังจากที่เขาอยู่บนร่างกายเราไปสักพักนะครับผมกลิ่นเขาจะเริ่มมีความเป็นขนมมากขึ้นมีความเป็นวิปปิ้งครีมมีความแบบครีมขึ้นมาหน่อยนึงอะครับผม แล้วก็ไอเหล่า blackcurrant กลิ่น frangipani กลิ่น honeysuckle กลิ่น jasmine อะมันจะรวมมาในกลิ่นอารมณ์แบบว่าละมุนละมุนเหมือนกลิ่นดอกไม้ขาวประมาณนี้นะครับผมบางทีไอ้โน้ตที่เยอะอะมันก็คือกลิ่นละมุนละมุนนั่นแหละในความรู้สึกของผมนะครับผมและสุดท้ายไอ้ base note ของตัวเนี้ยมันจะมีความเป็นวานิลา มันจะมีความเป็นแบบ มัสมัสนะครับผมแต่มัสเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นมัสที่เซ็กซี่ขนาดแบบ Versace Bright Crystal ไม่ใช่นะครับมันจะเป็นมัสอ่อนๆนะครับผม กลิ่นเนี้ยผมมีความรู้สึกว่ามันมีความสดชื่นมันมีความสดใส ซึ่งมันทำให้ผมรู้สึกว่า ชื่อมันสลับกันมากอ่ะเพราะว่าตัว ARI นะครับผมรู้สึกว่ามันมีความ creamy มันมีความวิปปิ้งครีมมันมีความมัสเมโล่อยู่ในตัวนี้แต่ไอ้โน้ตที่บอกว่าเป็นวิปปิ้งครีมเป็นมัสเมโล่ดันมาอยู่ใน Sweet Like Candy
What?
แต่ไอ้ Sweet Like Candy อ่ะ ดันมีความใสแล้วก็สว่างกว่าเป็นมวล น้อยกว่าตัว ARI ครับผมโอเคสำหรับน้ำหอมของ ARIANA GRANDE ทั้ง2กลิ่นนะครับผมถ้าถามผมว่าผมชอบกลิ่นไหนมากกว่ากันอ่ะ ผมส่วนตัวผมชอบกลิ่นของ ARI มากกว่า Sweet Like Candy ครับผมแต่ถ้าถามว่าความใช้ง่ายในประเทศเราบ้านเราที่เป็นเมืองร้อนนะครับผมรู้สึกว่า Sweet Like Candy จะใช้ง่ายกว่าแต่ Sweet Like Candy เนี่ยกลิ่นมันไม่ได้เป็นในแนวแบบ candy แบบที่เรารู้สึกนะคือแบบพอเราพูดถึง candy อ่ะผมมีความรู้สึกว่า ARI มีความชัดเจนในเป็นกลิ่นของ candy มากกว่า Sweet Like Candy นะครับผมดังนั้นถ้าให้ผมเลือกวันนี้นะครับผมขอเลือก ARI ครับผมมีความรู้สึกว่ากลิ่นที่มันมีความละมุนมีความหวานหวานนะผมทนมันได้ไงผมก็เลยชอบกลิ่นนี้แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่ชอบโน้ตที่หวานจนเกินไปคุณชอบกลิ่นที่มีความสดใสมีความกระจ่างมีความสว่าง Sweet Like Candy เป็นคำตอบสำหรับคุณครับน้ำหอมของ ARIANA GRANDE ใช้ไปไหนได้บ้างผมรู้สึกว่าก็ใช้ไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนใช้ไปทำงานใช้ไปเที่ยวกลางคืนก็ยังได้ครับคือแบบว่าใช้ได้หลากหลายโอกาสแต่ถ้าคุณจะใช้ไปยิมไปออกกำลังกายหรือเจอความร้อนมากๆอ่ะ ผมบอกเลยนะทั้ง2ตัวมีความพึงระวังก็คือถ้าฉีดเยอะเกินอาจจะมึนได้ในอากาศร้อนครับแต่ ตัว Sweet Like Candy น่าจะฉีดได้เยอะกว่านะเพราะว่า ความเป็น creamy ตัวนี้มันน้อยกว่าตัว ARI ครับผม ดังนั้นนะครับผมอยากให้ทุกคนไปลอง แต่ถ้าคุณไม่มีโอกาสที่ไปลองอ่ะ ถ้าให้ผมเลือกให้อากาศที่บ้านเรานะครับผม คือความที่ผมเลือกให้กับความที่ผมชอบเองมันคือคนละอย่างกันนะ ถ้าผมให้เลือกให้ซื้อง่ายๆ ใช้ง่ายๆในบ้านเราซื้อมาแล้วฉีดได้ไม่มึนหัวแน่นอน Sweet Like Candy แต่ถ้าสมมุติว่าคุณชอบความหวานความละมุนความแบบ เป็นแป้งๆหวานๆมีความขนมอ่ะ ARI จะตอบโจทย์มากกว่า แล้วก็รู้สึกว่า ARI กลิ่นติดทนกว่าครับกลิ่นทั้งสองตัวนี้จะอยู่ในช่วงประมาณ 4-6 ชั่วโมงได้ทั้งคู่นะครับผมถ้าสเปรย์ลงเยอะๆหน่อยแต่ผมมีความรู้สึกว่าตัว ARI จะกลิ่นติดทนมากกว่าแบบมีนัยสำคัญครับ ผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe ช่องผมเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมส่วนตัวต่อๆไปเดี๋ยวจะรีวิวในวันต่อไปวันนี้ผมแบงค์ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย